อ่ะอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็มารีวิวคอมพิวเตอร์ เครื่องนี้จบไปในงบ หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เครื่องนี้ CPU AMD Ryzen ห้า ครับ สี่พันห้าร้อย เป็นตัว หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดหนึ่ง GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM สิบหก จิก ครับ DDR4 Bus สามพันสองร้อย จาก X-Power นั่นเองครับ M.two NVMe ครับ จาก Hiksemi Read Speed ที่ สามพันห้าร้อย เมก สองร้อยห้าสิบหก จิก เมมบอร์ดตัวนี้เป็น A ห้าสองศูนย์ M จาก Hadlock เอส วี เอส นั่นเองนะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น Radeon AMD RX หกพันสี่ร้อย เป็นตัว สี่ จิก G DDR หก Power Supply Aero Cool ครับ หกร้อย วัตต์ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดู FiveM ครับ เปิดมาที่เกมแรกครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Full HD ครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น High ทั้งหมด อันนี้คนเยอะๆเนี่ย test คนเยอะๆให้ดูเลยนะ แปดสิบ กว่าเฟรมครับ คุณผู้ชมครับ ลองดูนะ อ่ะ โอเค เจ็ดสิบ กว่าเฟรม แรมกินไป สิบสองจุดเก้า จิกตีไปแล้วกินไปสัก สิบสาม จิกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว CPU sink เดิมปาไปที่ หกสิบ องศา ห้าสิบเก้า องศา การ์ดจอโอ้ยเย็นนะ การ์ดจอเย็นเจี๊ยบเลย ห้าสิบสาม องศาครับ การ์ดจอใช้งานเต็มที่ครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน CPU ครับ กิน CPU ไปประมาณสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับ นี่คนเยอะๆนะ อยู่เมืองอยู่อะไรเงี้ย น่าจะ ยี่สิบ กว่าคน ตามนี้นะ อันนี้คือ FiveM ครับ พับ จี ก่อนไป Ultra ทั้งหมดที่ Full HD อ่า พับ จี Ultra นะจ๊ะ อ่า สามสิบ เฟรม สี่สิบ เฟรม แรมกิน สิบสอง จิก อุณหภูมิการ์ดจอ อุณหภูมิ CPU อุณหภูมิ CPU หกสิบสาม องศา อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบสาม องศา การ์ดจอใช้งานเต็มที่อยู่แล้ว เก้าสิบเก้า เปอร์ร้อยเปอร์ประมาณนี้แหละ
Okay.
CPU สามสิบ สี่สิบ เปอร์ประมาณนี้ อันนี้ เอ็ม โฟร์ ละ ลอง Very Low ดูดิ เจ็ดสิบ เฟรม Very Low นะครับ เก้าสิบ เฟรม Very Low แต่ยังเป็น Full HD นะ ภาพสวยอยู่ แล้วก็สเปคนี้ frame rate ก็คงไม่ได้พุ่งเวอร์วังอะไรมาก อ้าว กูยิงได้สักที กูได้ออกเกมแล้ว ต่อไปครับ Forza Horizon ห้า ครับ เดี๋ยวลอง Medium ดูแล้วกันครับ เกมมันจะต้องรี นั่นไง มันให้ restart แต่ restart later ลองดูสิ Medium เนี่ย เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรม บางจังหวะนะครับ แล้วก็แรมกินไป สิบสาม จิก อุณหภูมิ CPU ห้าสิบห้า องศา อุณหภูมิการ์ดจอ สี่สิบเก้า องศา อุ้ยการ์ดจอเย็นจริงเว้ย ตัวนี้ไม่อวยนะ แล้วก็ CPU ใช้งานอยู่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เปอร์ การ์ดจอ เก้าสิบเก้า เปอร์ ตามนี้ อันนี้คือ Medium Forza Horizon ห้า นะครับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมครับ คุณผู้ชม ต่อไป Spider-Man ครับ ปรับเป็น Full HD นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ตามนี้ Preset เป็น Medium สี่สิบ เฟรม สามสิบ เฟรม Medium อันนี้รีวิวตามจริงเลยนะ ตามที่เห็นนะครับ
Okay.
เจ็ดสิบ เฟรม แล้วแต่พื้นที่ แปดสิบ เฟรม แล้วแต่ Area ครับ พูดกันตามตรงนะครับ แรมกินไป สิบสาม จิกนะ การ์ดจอ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ CPU สามสิบสาม เปอร์ การ์ดจอเย็นเจี๊ยบครับ สี่สิบเก้า องศา CPU สามสิบหก องศา อ่ะ โอเค อันนี้คือ Spider-Man ครับ Valorant ครับ วิดีโอครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ที่ Full HD ครับ กราฟิกครับ ปรับเป็น High ทั้งหมดนะ โอเค ร้อยกว่าเฟรมครับ อ่ะ ตามนี้ มาเกมเริ่มละ อูสองร้อยเฟรมนะ เฉลี่ยมาสักร้อยเจ็ดสิบป่ะ นะ ร้อยเจ็ดสิบ เฟรมประมาณนี้ ตายซะ ไอ้เจ็ดจะย่อง เจ็ตจะย่อง โอ้โหเจ็ตจะย่องแม่ง อ่ะ อันนี้คือ Valo ครับ ลองพิจารณาดูครับ Hogwarts Legacy ครับ แล้วก็ตรงกราฟิก option ตรงนี้เป็น low ทั้งหมด อันนี้ในปราสาทครับ ในปราสาทก็ประมาณ ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม ออกมานอกปราสาทครับ ห้าสิบ เฟรม เอ้ย มันก็ มันก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆ ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม ก็ถูถ่ายได้ มาเล่นเอาอรรถรสเอาอะไรได้ ภาพก็สวยครับ โอ้โห แรมกินเกือบเต็มดูดิ กินแรมโหดมากครับ สิบห้าจุดเก้า โอเคนะ คุณผู้ชม อันนี้คือ Hogwarts Legacy เอฟ ซี ยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณแปดสิบ Full เอช ดี ครับ ปรับเป็น medium ทั้งหมดก็คือปรับกลางกันแหละ เฮ้ย นี่ไงผม นี่ไง นี่ไง มันใช้เมาส์เลี้ยง มันใช้เมาส์เลี้ยง ส่งบอล นี่ ส่งบอลได้อยู่ เก้าสิบ เฟรม มุมนี้ มุมนี้ อันนี้คือ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่น เก้าสิบ กว่าเฟรมครับ คุณผู้ชมครับ ปรับ medium ที่ Full เอช ดี ครับ ตามนี้นะ อ่า ใบเหลืองครับ แบบเบอร์ครับ เรียงเบอร์ก็มีขายครับ อ่า แล้วกูจะ เฮ้ย แต่ cutscene ก็ สี่สิบ กว่าเฟรมนะ เอาเรื่องอยู่นะ เอ้ยอะ เอ้ยอะ เอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ ยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่ อ่ะ ประมาณสักเก้าสิบ กว่าเฟรม ตามนี้ วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามาดู วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับที่ BossPC วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ